สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม โอ๊ย ไม่เคยจำได้อะ ก็อยู่กับเกม survivalcraft นะครับ นี่ผมก็เล่นเยอะมากๆแล้วนะคะ อ่า ก็คลิปที่แล้ว ที่คลิปแรกของผมเลยนะ อันนี้แล้วก็คลิปแรกมี มี มีคน มีคนเม้มมาว่า พี่ พี่รู้วิธีเล่น ไอ้นั่นแหละ <laughs> แบบออนไลน์ไหม อ่า ผมก็ตอบแล้วว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะ ไม่รู้ว่าน้องเขาจะเห็นหรือเปล่าหรืออะไรนะครับ มา และอีกอย่างนะครับก็ ผมบอก บอกไปแล้วนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามัน ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายมานานนะครับ ก็ฟาร์มอันนี้ผมก็เยอะแล้วนะคะ ดำ <laughs> ตัวอื่นหายไปไหนหมดเลย นี่อันนี้ก็เป็นสวนดอกไม้ครับ ปลูกเงินมาตายประมาณสามตัวนะ ก็อันนี้ไม่ดี <laughs> จำได้คลิปที่แล้วมันเยอะกว่านี้นะครับ ก็ช่างมันเถอะครับ บ้านภูห้าห้าห้าบวก จี จี ต้องมาบวก จี จี ด้วยนะครับ ถ้าไม่บวก จี จี ไม่ใช่บ้านผมนะ ก็นอนให้เลือดเต็มก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะ มันไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ในเกมนี้ ก็พรุ่งนี้ผมก็ต้องไปเรียนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย จอกจอกต้องขนมหมูกับโจ๊ก จอคนละแบบแล้ว ลดเสียงหน่อยดีกว่า เจอคู่อริละ น่าผมเกลียดมาก มันจะกัดม้าผม ตาย ตาย มันถึงเขา จะมันแล้วแหละ นี่น้อง ว้าว หอกนี่หายไปเลยดิ หอกนี่หาย อ๋อ ยังไม่หาย ยังไม่หาย หายไปไปไหนไปไหน ไม่อยากทำร้ายหรอกครับ มันก็ไม่ค่อยอยากทำร้ายนะ โคตรแม่นนะ ใครแม่งยิงวะเนี่ย โอ้โห โคตรแม่นเหนือหัว จะ จะ น่าสงสาร Daddy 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 ก็ อย่าสนใจผมนะ อ่ะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผม เกลียดมาก หนึ่งอย่างนะครับในเกมนี้ ผมเชื่อหลายๆคนก็ต้องเกลียดฮะ ใครเกลียดขอให้เม้น เม้นนะครับ ฟ้าผ่านะครับ เนี่ยผมทำเป็นที่ซ้อมธนูอะ อันที่ปักอยู่ตรงเนี้ย หายไปไหนไม่รู้สี่อัน โอ้โห เสียดายมาก พูดเลยเสียดายมาก หายเลยฮะ มันเหลือแค่เนี้ยฮะ เหลือแค่ดุ้นตรงนี้เอง ขี้เกียจทำแล้วด้วย สีหมดแล้ว ก็ อ่า วันนี้ผมก็มาตอบคำถามนะ แล้วก็มาเล่นอะไรกันดี เอาคลิปนี้จะทำอะไรดี ก็หายไปตั้งนานนะครับ ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ก็ไม่ว่างนะครับ อ่า ก็ไม่ว่างจริงๆนะ อ่า ก็ไม่ว่างจริงๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะถ่าย Minecraft ด้วยนะครับ ไม่ก็ Terraria นะครับ หรือเอานี้เอง โปเกมอนก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ ใช่ไหมน้องม้า น้องลาหาย ไม่หายนี่ เหลือหนึ่งตัว แต่จริงมีสองตัวนะ ขออยู่นี่หนึ่งตัว อืม ผมอันนี้ก็เป็น texture pack นะ อ้าว ก็น่าจะเคยบอกแล้วมั้ง ใน part แรก แล้วผมก็มีก็แตมแต่ดิ แตม ฟอกฟอกนะครับ ในเกม Five Nights at Freddy's นะ อ่า แล้วอีกอย่างครับ อย่าให้ผมเล่นเลยครับ ผมกลัว <laughs> ผมเป็นคนที่ปอดแหกนะครับ ที่สุดในโลกครับ กลัวมากอะ กลัวเกมผีๆมากครับ ไม่กล้าเล่น อือหือ เต็มละ ตอนนี้ผมก็รวย ไม่รวยฮะ โอ้ย นี่ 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 นี่อะไรเยอะเนี่ย เดี๋ยวใช้ไม่หมดอะ ทำไมผมต้องเล่นมือแป๊กๆนะครับเนาะ ก็อ่ะผมก็ไม่ ก็ลืมบอกอะไรอย่างนึงครับ ผมดำฟูด เอ้ย เจ็บเจ็บ โอ้ยแหลกเลย ผมก็ทำฟาร์มข้างบนไว้นะครับ มีตอนแรกมีน้ำนะ แต่ตอนนี้ผม ไม่เอาแล้ว ผมไม่เอาน้ำแล้วนะ ตัดไปบ้างดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไม่มีอะไรกิน โอ้ ค้างมาก เอ้ย ลงมา เอ้า แล้วเสือมีตัวเดียวเหรอครับเนี่ย โอ๊ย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 จะตายเพราะว่าตัวเองอะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ถ้า เออเสียงขาดหายเหมือนคลิปที่แล้วหรืออะไรก็ขออภัยนะครับผม ก็ ใหม่ๆนะครับ ยังใหม่อยู่ ก็เออ ที่ผมตั้งชื่อนี้ขึ้นมาก็จะเป็นช anel เพื่อนผมกับผมนะ แต่ว่าเพื่อนผมอะ <laughs> หายไปได้ ก็ย้ายโรงเรียนไปแล้วนะครับ ก็ ก็ไม่ได้เจอหน้ากันมันสักพักหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เปิดปิดเทอมมานะครับ ก็ย้ายโรงเรียนแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ ผมก็อยู่เตรียมพัฒน์นะครับ โรงเรียนเตรียมพัฒน์นะครับ เตรียมพัฒน์สุวรรณภูมินะครับ ก็ อ่ะไอคนที่ถามผมผมก็ไม่รู้เป็นน้องหรือเป็นพี่ผมนะครับ ผมเพิ่งมหนึ่งเองนะครับ มาก็ แล้วจะมาคุยเรื่องอะไรอ่ะ อันนี้หลับไปแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือยัง ไปหลับไหม นอนเลยเนาะ ไม่ให้นอนอีก หัวแตก นอน แปรงฟันไหมเนี่ย ที่นี่ไม่มียาสีฟัน แปรงสีฟันดีกว่า เออ ง่วงนอนจริงๆเลย และอีกคำถามหนึ่ง เสือหายไปไหนอ่ะ เสือหายอ่ะ เสือหาย เดี๋ยวต่อ หายนะ มอ่ะ ก็ถ้าเห็นผมอย่างเงี้ย ทำไมทำร้ายล่ะ ทำไมทำร้ายทารุณสัตว์ล่ะ ไม่ ผมว่าผมจะโดนทารุณมากกว่านะครับ แค่นี้นะ อ่า อ่า ธนูเพชรเลยนะ ธนู อุ๊ย โอ้โห ไม่โดน หมัดก็ได้ หมัด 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 กำลังจะพูดเลยแบบเมื่อกี้ ก่อนที่จะเห็นมัน แดดีแดไม่ใช่ ก็ทำไมผมต้องฆ่า อ่า ก็หนึ่งเลยนะ มันกินม้า ม้ามันตายบึมเลย เอาข้อข้อข้อต้อง ใช่ไหมหมาน้อย เดี๋ยวมันก็มาตีผม ผมเชื่อ ไม่อะ โอ้ยค่ะค่ะ ไม่อะ ไม่เหรอ ไม่เหรอ อ่ะธนูหาย อย่าโบกมัน โบกมัน อือหือจะหนีได้ตลอดใช่ไหมอ่ะ หนีได้ใช่หรือไม่จะต้องเจอเดี๋ยวดูพิฆาต เออแล้วมันหายไปไหนอ่ะ ปล่อยมันไปมันไปไกลๆแล้ว อ่ะก็สำหรับวันนี้นะอ่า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 หลายรอบแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบนะครับกดไลค์นะครับใคร อ่ะ <laughs> ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกดซับนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย อ่ะไม่ลง นี่ก็เมมเต็มแล้ว